I can't do this just yet.
โอเคเต็ม
Peace to you. Good day.
เต็ม
โอ้บียอนไลฟ์เป็นโคตรเร็ว มึงแอบใส่เคดีปะเนี่ย
อืม อะไรคือ The Bone
โอ้ อ่า อ่า ตาย หลุมบิด อบิดขึ้นบน หลบอบิดขึ้นบน
อืม
หลบอบิดขึ้นบน
อืม
เออ
พยายามอยู่
หลบอบิดขึ้นบน เออ เออ โอ้โห หลบอบิดขึ้นบน
Tala, Exile. Good day.
Come and learn.
I can't do this just yet.
เคลียร์ซาก่อนมายังบอลเยอะ
ข้างบน
โอ้หกโลงตกไม่เกรงใจเก็บคนเก็บไม่ได้เลยนะ
มันบอกเก็บกูซี่เก็บกูซี่
<laughs> บอกเมื่อกี้คนเมื่อกี้หากูอ๋อกูมาแล้วนี่ไงเก็บตี
แน่จริงก็เก็บให้หมดสิ
แน่จริงเพิ่มช่องให้กูสิ
มอน
ย้ายเราไป ลงหาเสาบ่เรา
ได้ได้เดี๋ยวกูลงเชฟเปอร์อูเบอร์
มันคือจั่งซี้วะ <chuckles> คือจั่งซี้ เป็นหยังคือจั่งซี้
ลงอันอิหยังก่อน
เก็บเอง
เชฟเปอร์มาเว้นกัน
เดียว
จัดของแป๊บ
เอ๊ะว่าแต่
ของมัน
กูเอาอันนี้ก่อนเลยละกัน
อะไรสตีลต่อหน้าเหรอ
ย่ออย่าย่ออย่าออกมานะเอ้ยเออออกมาได้ไหมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าสิตายก็บ่ตาย
เอาของกระโดดดึ๊บดึ๊บไปกัน
มึงก็โยนไว้ตรงนั้นแล้วมึงก็วิ่งไปเก็บไม่ได้แล้วมึงก็เดินกลับมาอีกอ่ะ
ไม่ ผมก็แค่กระโดดกระโดดกระโดดเดี๋ยวมันก็ถึงเอง
โอ้โห มันเจ็บใจ มันเห็นแล้วมันเจ็บกระดอใจ
อย่าเกิน
ใจ ความเร็ว
เหี้ยเต็มแล้วยัง ไม่ถึงห้อง
ยังไม่ไปไหนเลย
ครับ
แมปอิหยังนี่คือเอามาถิ่มไว้หลายแท้
โอ้เนืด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 เกือบตาย
โอ้เกือบตาย
อืม มีคนเกือบตายว่ะ นี่ของแท้
ผักเอาไว้ทีหลังวะ
I can't do this just yet.
เอาบีเอาไปทางก่อน เคลียร์ทาง
ชายลูกโคตรเท่
ตายประสาทเกือบตาย เกือบตาย
อือฮึ ทีมใช่
โอ้โห กูโดนอะไร วะ
นี่คือผลของการเอาบิวดอทมายิงดีเลียม
นี่คือโทษทันของเจ้า เจ้าจะต้องเสียดายของไปจนตาย This way ไอ้สาย มึงต้องยืมได้ไหมล่ะ
ไม่ผมกระโดดไป ลีไปกดขวดแล้วใช้มานาไง ผมจะได้เปิดวับเฮด โอเคมีพอซ่า
เอ้า เหี้ยมาเว้นเพิ่มเลือดให้เคาเตอร์
โอ้โหเอาไป พอซ่ามา
แล้วผมไปตายเฟสสุดท้าย
เปิดเปิดวาร์ปตรงนี้เลยปะ
บ่ผ่านเลย
ตรงอันนี้เอาไปพอดี
แม่มึงเอ้ยสิตายก็บ่ตาย
เชี่ยตกใจยอดคือโหจะย้อนเพียบเลยสัตว์ ไม่เกิดจากตอนที่เราตีเมื่อกี้
อ๋อฮอ
จนได้
ต้องลืม
หรือไหม
หยิบออกมาหนึ่ง
<laughs> เจาะรูเยอะแบบปีศาจ
ปีศาจ
Can't do this just yet.
มันน่าจะไม่ทับกันนะยอดนะ
นะ
ไอ้ ไอ้นั่นไงไอ้พวกยากันยุงอะ ถ้ามันไม่ทับกันนะเอ๊ะ
เหี้ย
คือสภาพกดไปยอนสี่อันเนี่ย
Good day.
กดบิยอนสามอันแล้วก็ดอกสลับอันหนึ่ง
บียอนสี่อันมันเท่าไหร่อ่ะมัน60%อ่ะ60%บียอนอ่ะ
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
โอ้
ไอ้ต้อง
โจ
อ่า
Absence of Value and the Meaning คือแมปอะไรวะ
ฮะ
ของของไอ้ถ้าพี่จะลง The Fierce อะแมปสุดท้ายมันคือแมปอะไร
ขาดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ถึง
อาสิริหรือเปล่ารอว่าไอ้ยูเบอร์อาสิริยัง
ลงแล้วผ่าน แป๊บแป๊บ หรือมันไม่ใช่มันเป็นแค่มอดเฉย
ผมอยากจะดูให้พี่จริงๆแต่แบบ
ๆอ๋ออ๋อ พี่เหลือชายูล่ากับอันสุดท้ายมันคืออะไร หรือแค่ลงแค่ชายูล่าก็พอ
อาสิริ แป๊บนะเดี๋ยวขอเคลียร์ห้องนี้กัน
Absent ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป Google ก็ได้ เกี่ยว เกี่ยว teacher
เข็มขัดมันมีม็อดเพิ่มโล่เปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอวะ
นี่เหรอ เออวะ พอเราติด
รู้แล้วมันคือ Uber Elder Rig นั่นเอง
ถ้าไม่อยากลงยูเบอร์เอลเดอร์ก็ลงแค่เชฟเปอร์เอลเดอร์แล้วก็เปิดเมเว่นก็ได้
มันก็จะได้สองอันเลยใช่ไหม
ใช่มันจะได้สอง
ไม่ แบบไอ้นี่มีเยอะอยู่ เผื่อมัน drop จีวิวมา อีกอันหนึ่ง
Do this just yet.
ลงไอ้นี่เปิดนี่หน่อยไหมเต็มแล้วอะ อืม
เดี๋ยว
ว่าเนี่ย
นี้ เดี๋ยวเก็บของ
อีหลอดอินพื้นน้ำแข็งนี่คือที่สุดแล้วอะ
ใช่แรงมาก
กูติดอะไรสักอย่างหนึ่งแป๊บนะ
เหี้ยผีสิง
เนี่ย ยอมมีสเกลใหม่เลยวะสเกลฝาดน้ำแข็งเนี่ย
อืม
ไปความเร็ว
เออ
ถ้าคือความเร็ว
บอส
หายไปเลย ตรงกลาง เร็วเกินก็เก็บของไม่โดน เร็วเกินนายกก็จะฆ่ากูวิ่งหลุดออร่า
I can't do this just yet.
ห้อยไง ห้อยเป็นมอนดุปนาเนี่ยทำไมอ่ะ
Peace to you. Good day.
ข้างหลังพี่
ของเยอะไปทั้งนั้นนะเก็บไม่ได้เหี้ย ห้องไม่พอ กูให้มีที20 บาทไม่พอของ โอ้หนุ่มอ้องมายอด
ก็ไปเก็บห้องนู้นก่อนด้วยเลย ไหนๆก็วิ่งกลับมาให้แล้ว
ห้องไหนวะ
ห้องที่แล้วไงห้องได้ชายมา เราวิ่งมาเลย
อ๋อเออ โอ้มึงดูดิ หกรู้
เต็มแมปอะครับ
เดี๋ยวกูมา
อ้ายแมปอิหยังแล่นง่ายวะ
โอ้ยเชี่ยยอดโอ้ยเชี่ยยอดหรือยอดพี่ยอด
แก ก็แม่อ้ายบอกกันล่ะแม่ที่ดรอปการ์ด
ยิงไม่ติดบิดดิ้งด้วย
5X อะ
แมปใดอะเทียใด
หึ
เก็บของแบบนู้นก่อนวะ
เทียใด
เทีย16ก็ได้คันเรายัด
อืม
กลับฝั่งนู้นเลยถูกแล้ว
ลูกแก้วนั่นแหล้วมันอยู่หม้องนี้แหมนี่อยู่ใกล้ๆนี่ทางล่างซ้ายมือสุดอะ
เดี๋ยวๆสายซื้อแมปซื้อ
เราไม่ได้เก็บไปแล้วเหรอห้องเนี้ยยอดส่วนมากเก็บไปแล้วนะ
ท่าอิหยัง
ใช่เหรอ
เออจะตายเหี้ยตัวเหี้ยอะไรยิงมาไม่รู้ โอ้มึงยิงโคตรไกลอ่ะนี่ตรงนั้นมึงยิงกูโดนกูโดนเลย
จำไม่ได้ว่ามีห้องยังไม่เก็บ
ใส่พี่ได้ ท่าหยัง
เก็บไปแล้วเหรอ เออ
ไสนับบ่
กูเต็มเลย
พี่อ้ายไปไสวะ <chuckles>
โอ้โห ไป
นั่นบ่
ใช่ ผมติดเทมเพลเชน
เอ้า พี่อ้ายลืมเปิดไมค์หรือเปล่านี่
นี่ก็แบบ
เอ้า แอปอิหยัง <chuckles>
แมป
โอ้โห
ฟังเพลงอยู่หรือเปล่า นี่
ไหน
เราอยู่ไหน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 
โอเค
ซิตี้นี่บ่
นี่แมป
เอ๊ะ
โอเค กดไม่โดนตัวไอ ลืม
เขายังเหลือพี่ด้วยว่า
ใช่
พี่อย่าไป
กลับขึ้นไป เรามาอยู่ตรงวาร์ปเลยนะ
เลือกที่ดี มีบิยอนจะระเบิดศพ ไม่บอกปะ